รัฐบาลเตรียมจ่ายเงิน สามพัน บาทให้ประชาชน สิบห้า ล้านสิทธิ์ ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเน้นจับจ่ายไปที่ผู้ค้าขนาดเล็กหาบเร่แผงลอย วันที่ สอง กันยายน สองห้าหกสาม นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกลาโหมเป็นประธานการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ ขณะที่นายดนุชาพิชยนันท์รองเลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเผยว่าที่ประชอบ สาม ประการ หนึ่ง ปรับปรุงมาตรการเราเที่ยวด้วยกันเพิ่มเติมโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเสนอให้บุคลากรภาครัฐทั้งข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจสามารถลาพักผ่อนในวันธรรมดาเพิ่มได้อีกสองวันโดยไม่ถือวันลาเพื่อเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน สอง การจ้างงานสำหรับเด็กจบใหม่ประมาณ สองจุดหก แสนคน คาดการงบประมาณ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับการจ้างนั้นเป็นผู้ที่จบการศึกษาในปี สองห้าหกสอง ถึง สองห้าหกสาม ระยะเวลาการจ้าง สิบสอง เดือน ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสาม รัฐบาลจะจ่ายเงินสมทบให้กับนายจ้างไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ปริญญาตรีจ่ายเงินสมทบไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท ปวส จ่ายไม่เกิน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ปวช ไม่เกิน สี่พันเจ็ดร้อย บาท ตลอดปีนายจ้างต้องไม่ลดการจ้างงานเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีการจัดงาน Job Expo ภายในเดือนกันยานี้ มีตำแหน่งว่างงานกว่า หนึ่ง ล้านอัตรา สาม นำมาตรการคล้ายมาตรการชิมชอบใช้ กลับมาใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เน้นการจับจ่ายไปที่ผู้ค้าขนาดเล็ก หาบเร่แผงลอยนะคะ โดยให้ทั้งหมด สิบห้า ล้านสิทธิ์คนนะคะ ละ สามพัน บาท ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตัง เน้นการซื้ออาหารเครื่องดื่มโดยรัฐออกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสาร ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ